สวัสดีคนดู วันนี้ฉันก็อาบน้ำตามเช่นเคยแหละนะ วันนี้ฉันก็อยากจะติดต่อหาบิซซี่เขาแหละ ก็ไม่รู้ตอนนี้เขาเป็นไงมั่งแหละนะ แต่ที่แน่คงจะยุ่งน่าดู เดี๋ยวฉันจะลองติดต่อไปดูนะ ก็ไปดูได้เลยในคลิปนะ
ฉันจะฝังกระสุนลงไปในกะโหลกเล็ก ๆ ของแก
โอ้ยเชี่ยเอ้ยโอ้ยเชี่ย stolas ยังไม่ว่างเว้ย
เฮ้ยนายเคยว่างแล้วไงบิซซี่
มีอะไร
ฉันอยากจะชวนคุยเรื่องที่เราค้างไว้เกี่ยวกับคัมภีร์ของฉัน
ขอแบบตรงประเด็น
คัมภีร์บิซซี่เป็นเล่มเดียวที่ฉันใช้ทำงาน เล่มที่ฉันปล่อยให้นายเอาไปใช้
ฉันได้ยินนะจ๊ะ ที่รัก
เชี่ย
ก็แบบว่าฉันกำลังคิด รู้ไหมฉันเนี่ยอนุญาตให้นายใช้คัมภีร์ไปโลกมนุษย์ จนฉันจะเกือบทำผิดกฎแล้วตอนนี้นะ นี้ฉันอยากจะได้มันคืนเพื่อทำหน้าที่ของฉัน ทำไมเราไม่ลองแลกเปลี่ยนแบบแนบชิด สนุกสนุก ฟังดูน่าลิ้มลองดีไหมล่ะ
จะช่วยเลิกพูดแบบผู้ดีมีสตังค์ก็คุยกันสักทีได้ไหมโอเคฉันพยายามมีสมาธิไม่ให้โดนยิงกับบ้านอยู่เนี่ย
งั้นฉันขอพูดง่ายๆ เดือนละครั้งก่อนพระจันทร์เต็มดวง แค่ส่งคัมภีร์มาให้ฉัน หลังจากคืนอันเร่าร้อนของเราทั้งสองเลยนะ และเวลาอื่น นายก็เก็บมันไว้ได้ โอเคไหม เจ้าอิฟ
ยังไงก็ได้
โอ้บิสน่าตื่นเต้นจังเลย ฉันรอไม่ไหวที่จะอมควยอันเปียกโชกของนาย เข้าไปในปากของฉันแล้วฉันก็เลียมันละนะ ก็ฉันก็ติดต่อหาเขาเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็คงคิดว่าฉันไม่ห่วงเขานะสิ แต่จริงๆไม่เลย เพราะจริงๆฉันรู้อยู่แล้ว ว่ายังไงเขาก็รอด ฉันก็ไม่รู้สินะ พวกเธอล่ะ รู้หรือเปล่า แต่ฉันเชื่อว่ายังไงเขาก็รอด มันเป็นงานของเขาอะ สำหรับในนรกมันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วเขารอดได้ยังไง ก็เพราะเขาเป็นอัศวินม้าขาวของฉันไงล่ะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละนะ ถ้าชอบก็มาดูเยอะๆล่ะ เผื่อมีเซอร์ไพรส์ในคลิปต่อไป ฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ย นี่อีก พวกมึงจะยึดช่องกูแล้วใช่ไหมเฮ้ย นี่ช่องทอแมนวัฒซ้ำเฮ้ย เฮ้ย อะไรของพวกมึงวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยก็ไม่ต้องสนเจ้าของช่องเก่าจ้ะคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วไปจริงๆแล้วจ้ะไปจริงๆแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกูบอกอย่าเพิ่งไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้กูโผล่มาเฮ้ย
Come and fly away with me. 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 Come and fly away.